สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้กับผมมาพบกับผมครับ ว่าเขียดซิ่งครับ มื้อนี้มา เหมือนเดิมครับ เขียดซิ่งของเฮา เบิ่งครับมีผลงานบ่ ไม้ สวยเลยครับไม้ มันเป็นหยังคือ กัดแล้วครับ ตีลง อยู่ครับ โอ้ว่ามันจิตัวใหญ่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับแต้มแรกครับ ปลาหลายครับแต่ว่าคง กัดยากครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปเลยครับ ครับได้มาอีกแต้มหนึงนะครับ ผมหันว่ามัน กดโทรศัพท์ถ่ายครับ เดี๋ยวสิบ่ย้อนแสงทั้งบ่ นี่ครับติดนิดเดียวครับอ้าวหลุดละ นี่ครับว่ามันกด โทรศัพท์ถ่ายอยู่ครับว่าหัน บัดมาเบิ่งเอากล้องบ่ได้ถ่ายตัวนี้ หลอดข้างหน้าครับไปเบิ่งแต้มต่อไปเลยครับ มาครับ เมื่อกี้ได้ไปตัวนึงครับว่ามันเปิด กล้องถ่าย กัดครับ กาดหลุดอีกแล้ว เฮ็ดกาดใหม่นะมั้งนี่ มี คนคอมเมนต์ถามผมอยู่คอมเมนต์หนึ่งครับว่า รู้ได้จั่งใดเวลาปลากัดว่า ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ เบิ่งอยู่ที่เม็ดมันครับ ถ้ามันเม็ดละเอียดละเอียดแฮงๆนี่ ปลาบ่เกินขีดครับ มันก็อธิบายยากคือกันครับ ต้องตกดู๋ๆจั่งสิรู้ คันเป็นปลากระสง ปลากระสงนี่ เม็ดมันสิบ่ขึ้นเป็นกลุ่มครับ ปลากระสงมันสิเป็นเม็ด ขึ้น แล้วก็เป็นทางยาวๆครับปลากระสง เม็ดใหญ่ๆ กัดแล้วบึบ แล้วก็มี ฟองใหญ่ๆขึ้นกลางๆแสดงว่ากัดแล้วมันขุดดินครับ กัดแล้วมันหมักดินเลย กัดอีกแล้ว ปลาอิหยังกัดเล่นอยู่นี่คายล่ะกัดละคายกัดละคายอยู่นี่ ตกดูครับเดี๋ยวก็รู้ว่าปลากัด จั่งใดตัวใหญ่ตัวน้อย กัดแล้วครับ กัดแล้ว หลุดเฉยครับ ไม่ครับเอาไม่ เขาไม่ให้แพะเหรอครับ
ครับ ได้ป่ะ
โอ้โหไม่ได้เลย กัดแล้วครับ แล่นมาโฉบเลยครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ปลาช่อนปอกๆครับ เบิ่งตัวต่อไปเลย กัดครับ จักอยู่บ่อยู่ โอ้ย เบิ่งตัวปลานี่ครับ เบิ่งครับ แต่มันตัวใหญ่ <laughs> มีฟองนิดเดียวครับ ผมว่าแม่นตะกั่วถืกดิน เลยบ่เปิดกล้อง นี่ครับ ใหญ่กว่าโป้มือหน่อยหนึ่งครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปเลยครับ
ได้สักตัวยังก่อน ได้สักตัวยัง
โอ้ บรรยากาศ
ปลาสลิดเหรอ
เอาละครับ ไม่ได้เปิดกล้องครับ ใส่ใหญ่เลยครับ โอ้ เดี๋ยวรถครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน มาแล้วครับ โอ้ 2 โลมีแท้ครับ ครับ 2 โลมีแน่นอนครับ ใหญ่แฮงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ มาครับผม ตีเล่นนี่จักคราวก็จะกลับแล้วครับ 11 โมงกว่าแล้วครับ ออกมา 7 โมงกว่า จักชั่วโมงแล้ว 3-4 ชั่วโมงแล้วครับ มาเบิ่งครับ มีแต้มบ่ ตอนน้ำมันลงๆ นี่ ปลาค่อหลายๆ เด้อครับนี่ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ก็ 2 4 6 แต้มครับมื้อนี้ ตัวนี้ 2 โลครับ บ่โล 8 ก็ 2 โลครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่แฮงครับ เบิ่งในกล้องมันตัวน้อยนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับ คลิปก็ได้ช็อตกัดแหน่ บ่ได้แหน่ อันตัวใหญ่ๆ นี่ บ่ได้ถ่ายตอนที่มันกัดครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างคลอง เวลาวัดย้านโทรศัพท์มันตกน้ำครับ ก็เลยถ่ายแต่ตอนที่วัดติดแล้วก็จั่งถ่ายให้เบิ่งครับ ช่วงนี้ฝนก็บ่ได้ตกหลายมื้อละ ร้อนครับ ปลาก็ยังกัดยากแหน่อยู่ครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวนี้ให้เบิ่งครับ อึ๊บ เบิ่งครับ โล 8 ถึง 2 โลนี่มีแท้ครับตัวนี้ ตัวใหญ่แฮงครับ อยู่ในกล้องตัวน้อยๆ นะครับ แล้วตัวจริงตัวใหญ่แฮงครับ ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้นำด้วยนะครับ เดี๋ยวหน้าผมจะไปตกปลาไสจั่งติดตามครับ มื้อนี้ก็กลับบ้านนะครับ 11 โมงกว่าแล้วครับ จะเที่ยงแล้วครับผม นี่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ